รายงานผลตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะ ชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทวีชัย ศรีหลับศรี ตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอม่วงสามสิบ สังกัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ
ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ผู้บริหารสถานศึกษาได้พัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งใน ห้า ด้านหลัก ได้แก่ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผลการดำเนินงาน พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง รวมถึงมีการนิเทศ ติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศการใช้หลักสูตรมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาในการจัดการเรียนรู้ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ รวมถึงส่งเสริม สนับสนุนให้ครูได้รับการพัฒนาในด้านการผลิตสื่อนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูมีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และจัดทำการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา โดยครูนำกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนมาใช้ในการพัฒนา หรือแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้
ด้านที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคู่มือ การบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน บริหารจัดการ สถานศึกษา ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งองค์กรนักศึกษา และจัดกิจกรรม ช่วยเหลือผู้เรียน จัดข้อมูลสารสนเทศ ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา พร้อมทั้งจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน
ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร และการนำไปปฏิบัติ การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาอื่นนำไปใช้
ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดระบบการบริการในสถานศึกษา จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนา สกร ระดับอำเภอม่วง สามสิบ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา
ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ ทักษะ ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เข้ารับอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นประจำและต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้
ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของสกรระดับอำเภอม่วง สามสิบ เนื่องจากปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนต่ำ และยังไม่ถึงค่าเป้าหมาย จึงได้นำพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของสกรระดับอำเภอม่วง สามสิบ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาสูงขึ้น ดังนี้ คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าระดับจังหวัด และสูงกว่าระดับประเทศ และคะแนนสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพัฒนาการสูงขึ้นจากภาคเรียนก่อนหน้า โดยคะแนนเฉลี่ยในภาคเรียนที่ สอง ทับสองห้าหกเจ็ด เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด คะแนน หรือ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับภาคเรียนที่ หนึ่ง ทับสองห้าหกเจ็ด สูงกว่าค่าเฉลี่ยของจังหวัดอุบลราชธานีถึง สิบเอ็ดจุดสามสาม คะแนน หรือ สิบจุดเก้ เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ รวมถึงในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยละของการเข้าสอบปลายภาค นับจากกระดาษคำตอบ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเก้าสี่ และร้อยละของการเข้าสอบการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า
เปรียบกลิ่นเตยได้กลิ่นหอมชวนชม ทั่วแคว้นนิยมได้มาเยี่ยมยาม แสนสุขสำบาย เฮาฮักแพงกันไหม คนแพงคักหลายคนม่วงมีใจสร้างสรรค์บ่